คดีปล้นเงินสามร้อยล้านเยน อาชญากรรมที่ถูกเรียกว่าสมบูรณ์แบบในญี่ปุ่น นับว่าเป็นคดีดังคดีหนึ่งของสังคมญี่ปุ่น ถูกนำมาทำเป็นสื่อบันเทิงหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน และจุดที่ทำให้คดีนี้น่าสนใจมากก็คือ แม้เวลาจะผ่านไปถึงห้าสิบปี แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้าย ซึ่งก็ลอยนวลไปพร้อมกับเงินที่ปล้น และที่สำคัญ คือไม่มีใครเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว จะเรียกว่าเป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบก็ว่าได้ ในวันที่ สิบ ธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด พนักงานของธนาคารนิปปอนทรัสต์แบงก์ ปัจจุบันกลายมาเป็นธนาคารมิตซูบิชิ ยู เอฟ เจ ในพื้นที่ตะวันตกของโตเกียว เดินทางในรถเก๋ง พร้อมกับเงินจำนวนเกือบ สามร้อย ล้านเยน ในกล่องนิรภัยที่กระโปรงหลังท้ายรถ เพื่อนำไปส่งที่โรงงานบริษัทโตชิบะ เพื่อเป็นโบนัสปลายปีสำหรับพนักงานในโรงงาน สภาพสังคมญี่ปุ่นในตอนนั้น คือกำลังพัฒนาขึ้นมาอย่างมาก หลังจากแพ้สงคราม แต่ในขณะเดียวกัน เพราะการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้สังคมญี่ปุ่น ต้องเจอกับปัญหาสังคมต่างๆ รวมถึงความปลอดภัยในเมือง ที่ในยุคนั้นไม่ได้ปลอดภัยเหมือนในยุคนี้เท่าไหร่นัก การขนเงินขนาดนั้นด้วยรถเก๋งธรรมดา ถ้ามองจากมาตรฐานในยุคนี้ก็ดูเสี่ยงอย่างมาก แต่ในยุคนั้นถือเป็นเรื่องปกติ แต่ในวันนั้น พนักงานของธนาคารที่ร่วมขนเงินไปในรถต่างก็รู้สึกเกรงกว่าปกติ เพราะว่าไม่กี่วันก่อนหน้านั้น ได้มีจดหมายข่มขู่ผู้จัดการของสาขาธนาคารว่า ถ้าไม่เอาเงินสามร้อยล้านเยนมาให้ ในที่ที่กำหนด จะทำการระเบิดบ้านของผู้จัดการธนาคาร ซึ่งผู้จัดการก็ได้ติดต่อตำรวจ และได้มีการไปเฝ้าในสถานที่ที่ตามนัด แต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีบ้านใครระเบิด แต่มันก็ยังคงเป็นความกลัวที่ติดอยู่ในหัวของพนักงานธนาคาร ไม่แปลกที่ทุกคนในรถจะเกรงกันเป็นพิเศษ และเมื่อรถผ่านทัณฑสถาน ก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งตัดหน้ารถของธนาคาร และสั่งให้จอด และเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ได้ปิดฉากลงด้วยเวลาเพียงสามนาที คนขับมอเตอร์ไซค์แจ้งว่า เป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจ และได้รับรายงานมาว่า บ้านของผู้จัดการระเบิด และคนร้ายตั้งใจจะระเบิดรถขนเงินด้วย ขอให้ทุกคนออกจากรถเพื่อให้การตรวจสอบ และระหว่างที่สายตรวจกำลังเช็คใต้ท้องรถ ก็มีควันพุ่งออกมาจากใต้ท้องรถ สายตรวจจึงรีบตะโกนแจ้งเตือน และพนักงานธนาคารก็วิ่งไปหลบที่มุมธนาคารเพื่อความปลอดภัย แต่แล้วกลับไม่มีเสียงระเบิด เมื่อพนักงานธนาคารย้อนกลับมา ก็พบว่าทั้งสายตรวจและรถเก๋งที่ขับมา ได้หายไปพร้อมกัน ทีแรกพนักงานก็คิดว่าสายตรวจคนนั้นกล้ามาก ที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยของคนอื่น แต่เมื่อเห็นพลุไฟที่กำลังปล่อยควันออกมาอยู่ตรงนั้น และเข้าไปดูรถสายตรวจชัดๆ และพบว่ามันไม่เหมือนอย่างรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจควรจะเป็น พอดึงสติกลับมาได้ ก็รู้ตัวว่าโดนเล่นงานเข้าแล้ว เขาจึงรีบโทรศัพท์กลับไปเช็คที่ธนาคาร ก็ได้ความว่าไม่มีการระเบิดอะไรทั้งสิ้น พวกเขาโดนหลอกเข้าไปเต็มๆ โดยอาศัยความกลัวและความประมาทที่เกิดจากการขู่จะระเบิดบ้านผู้จัดการเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้า และในตอนนี้เงินสามร้อยล้านเยนกำลังวิ่งห่างจากพวกเขาไปเรื่อยๆ แม้จะแจ้งตำรวจให้ช่วยสกัดจับ แต่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการประท้วงของนักศึกษาในบริเวณนั้นหลายที่ ทำให้กำลังตำรวจมีน้อยกว่าที่ควรเป็น แม้จะพยายามเร่งมือในการสกัดหาคนร้าย ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คนร้ายใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในการจัดการปล้นเงินจำนวนมาก ชนิดถ้าเทียบกับเงินในปัจจุบันก็คือ มีมูลค่าประมาณ สามพัน ล้านเยนเลยทีเดียว โดยไม่ต้องใช้แรง หรือทำให้ใครเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย แม้ทางตำรวจจะพยายามไล่ตามตัวคนร้าย และพบกับหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุ รวมถึงพบรถของธนาคารพร้อมกล่องเงินที่ว่างเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่า หลักฐานจำนวนมากที่พบนั้น คือการวางยาเพื่อให้ตำรวจสับสน จนสุดท้ายแล้ว คนร้ายก็ลอยนวลไปได้สบายๆ พร้อมกับเงินเกือบ สามร้อย ล้านเยน แม้จะทำการปูพรมสืบสวนแค่ไหน ทางการก็ไม่สามารถตามจับคนร้ายได้ ไม่แม้แต่เข้าใกล้ แม้จะพยายามปล่อยภาพสเก็ตคนร้าย จากการให้ปากคำของพยาน แต่ก็ไม่สามารถช่วยตามจับอะไรใครได้เลย สุดท้ายแล้ว แม้จะเป็นคดีดังที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชนญี่ปุ่น ทำให้ทั้งธนาคารและตำรวจต้องเสียหน้า แต่เพราะว่าไม่มีใครเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ อายุความของคดีจึงมีเพียงแค่ เจ็ด ปีเท่านั้น ทำให้หลังปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา แม้คนร้ายจะเดินออกมาแถลงข่าวว่าเป็นคนปล้น ทางการก็ไม่มีอำนาจอะไรจะไปจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ด้วยเหตุผลต่างๆที่เล่ามา ทำให้หลายต่อหลายคนเรียกคดีนี้ว่า เป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ ตามที่เรามักจะได้อ่านตามนิยายรหัสคดีทั้งหลาย ซึ่งถ้ามีนักสืบชื่อดังโผล่มาในที่เกิดเหตุ ก็อาจจะมีการไขคดีแบบเท่ๆ เพียงแต่ว่านี่คือความจริง ไม่ใช่นิยาย คนร้ายเลยได้ลอยตัวไปสบายๆ เพราะความสมบูรณ์แบบของคดีนี้ ที่ทำให้มีการผลิตเป็นสื่อบันเทิง นิยาย ละคร ภาพยนตร์ ออกมาให้ชมเรื่อยๆ บางทีก็มีการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การตีความต่างๆสารพัดสารพัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคืออาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบจริงหรือ แล้วไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยเลยหรือเปล่า พูดถึงเรื่องผู้ต้องสงสัย คดีนี้มีผู้ต้องสงสัยสำคัญหนึ่งคน คือเยาวชนเอส ที่ต้องเรียกอย่างนี้ เพราะว่าเขาอายุเพียง สิบเก้า ปีตอนเกิดคดี และที่สำคัญคือ เขาเป็นลูกชายของตำรวจสายตรวจ แต่มีประวัติอยู่ในแก๊งลักเล็กขโมยน้อยในบริเวณนั้น จึงถูกจับตามอง เพราะว่าสามารถเข้าถึงรายละเอียดต่างๆของปฏิบัติการของตำรวจได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีรายงานว่า คืนก่อนเกิดเหตุ เขาไปดื่มเหล้าที่ชินจูกุจนเมาไม้ ขนาดไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถลงมือปล้นได้ในวันถัดมา รวมไปถึงลายนิ้วมือ และหมู่เลือดของเขาก็ไม่ตรงกับหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ และปัญหาใหญ่คือ ห้าวันหลังจากเกิดเหตุ เมื่อตำรวจพยายามไปสอบสวนเขา เขากลับฆ่าตัวตายด้วยการดื่มไซยาไนด์ กลายเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ว่า เขาเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่ และเวลายกคดีนี้ขึ้นมา เยาวชนเอส ก็มักจะถูกกล่าวถึงในฐานะผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเสมอ จากความชวนสับสนของคดีนี้ ทำให้มันกลายเป็นการสืบสวนครั้งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ด้วยการระดมกำลังตำรวจจำนวนแสนกว่านาย ไล่สืบสวนอย่างเต็มที่ แม้จะดูเป็นการใช้งบประมาณสูงจนไม่น่าจะคุ้ม แต่สิ่งสำคัญคือ การพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมา แต่กลับกลายเป็นว่า ก็ส่งผลในมุมกลับ เมื่อมีคนขับแท็กซี่ ถูกจับกุมตัวในฐานะผู้ต้องสงสัย เพราะเขามีหน้าตาคล้ายกับภาพสเก็ตคนร้าย ทำให้สื่อพุ่งเป้าไปที่ตัวเขา และตำรวจก็อาศัยความผิดในคดีเล็กๆน้อยๆอื่นๆ เพื่อจับกุมเขามาสอบสวน แต่เขาก็เคลียร์ตัวเองได้ เพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าเขาอยู่ที่ไหนในตอนเกิดเหตุ แต่กลายเป็นว่า ครอบครัวเขาก็ต้องล้มละลาย เพราะคนมองว่าเขาผิดไปแล้ว และนี่ก็เป็นการใช้อำนาจตำรวจโดยมิชอบ กลายเป็นคดีใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคดีหนึ่ง และคนขับแท็กซี่คนดังกล่าว ก็ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายในช่วงปีคศสองพันแปด อาจจะพูดได้ว่า ถ้าไม่มีการจับกุมครั้งนั้น ชีวิตเขาก็คงไม่เป็นเช่นนี้ เอาจริงๆเข้าแล้ว ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนร้ายคดีนี้หนีรอดไปได้ ก็เพราะการทำงานของตำรวจเองด้วย เช่นภาพสเก็ตคนร้ายที่แจกจ่ายออกไปมากมาย สุดท้ายพยานก็ยอมรับว่าไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนมากนัก รวมไปถึงการโอนฝ่ายที่รับผิดชอบคดีนี้ จากแผนกที่สามที่ปกติรับผิดชอบคดีแบบนี้ แต่เพราะว่าเป็นคดีดัง จึงถูกโอนงานมาที่แผนกที่หนึ่งที่รับผิดชอบคดีฆาตกรรม แต่ก็ขาดความรู้ในแง่จิตวิทยาอาชญากรที่ก่อคดีปล้นจี้ และการสืบสวนสอบสวนก็ดำเนินไปอย่างหนัก หนักมากจนมีตำรวจตัดสินใจฆ่าตัวตาย เมื่อมองย้อนกลับไปแล้ว ก็มีนักวิเคราะห์ว่า จริงๆแล้วคดีนี้ไม่ได้เป็นอาชญากรรมสมบูรณ์แบบอะไร แต่เป็นเพราะโชคเสียมากกว่า แม้จะมีการเตรียมพร้อมอย่างดีหลายเรื่อง แต่เมื่อดูรายละเอียดแล้ว ก็มีความเสี่ยงอย่างมาก ตั้งแต่การขี่มอเตอร์ไซค์ไปปาดหน้ารถของธนาคารให้หยุด ซึ่งถ้าโดนชนเข้าไป คดีก็คงจบตั้งแต่แรกไปแล้ว และนอกจากนี้ ก็ยังมีผู้เห็นเหตุการณ์อีกจำนวนไม่น้อย ทำให้ดูเหมือนเป็นการตัดสินใจปล้น เพราะการขู่เอาเงินก่อนหน้านั้นไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน อดีตตำรวจก็มองว่า แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็วางแผนละเอียดเป็นอย่างดี และต้องรู้ข้อมูลวงในของตำรวจอีกด้วย ไม่ว่าอย่างไร คดีปล้นเงิน สามร้อย ล้านเยน ก็ยังคงเป็นคดีที่เป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ และไม่มีใครประกาศตัวว่าเป็นคนทำ แม้จะหมดอายุความไปแล้ว ทำให้มันน่าสนใจอยู่เสมอ และเป็นคดียอดนิยมของสื่อบันเทิง และมักจะเป็นที่ถูกกล่าวถึงในฐานะจุดอ้างอิงของอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ และเชื่อได้ว่ามันคงจะเป็นคดีที่อยู่คู่กับสังคมญี่ปุ่นอีกนานเท่านาน จนกว่าจะมีการไขคดีปริศนานี้ได้ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ